สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายวชิรวิทย์ หอมตีป .ห้า เลขที่สิบหก วันนี้จะมาอ่านวรรณคดีลำนำบทที่สอง เรื่องกระเช้า ของนางสีดานางสีดา เมื่อ เมื่อถึงวันเสาร์ <coughs> หลังจากช่วยพ่อแม่ทำงานบ้าน และ ทบทวนบทเรียนเรียบร้อยแล้ว ชาลีก็มานั่ง หน้าคอมพิวเตอร์เข้า เขาคิดถึงเด็กชายผมหงอก วัยไล่เลี่ย กับเขา วัยไล่เลี่ยกับเขาที่มาปรากฏตัวในจอเมื่อวันก่อนเด็ก ชายคนนั้นได้พา เขาเข้าสู่โลกในวรรณคดี แล้วเห็น ไปเห็น และรับรู้ เรื่องราวของ ลูกน้อยหอยสังข์ ได้ซาบซึ้งกับความไพเราะ ของคำประพันธ์และได้ ข้อคิดที่ เป็นประโยชน์ หากเป็น ไปได้ เขาอยาก อยากพบเพื่อนใหม่ คน ใหม่คน นั้นอีก เขาเปิดคอมพิวเตอร์ ให้มันทำงานเหมือนทุกครั้ง แล้วแล้วเขาเข้าสู่เว็บไซต์โลกอดีต ดอทคอม อย่าง รวดเร็ว สักพักเด็กชายผมแก่ก็โผล่หน้า มายิ้มให้ มา ยิ้มให้ เขาสวัสดีชาลี เด็กชาย จากโลกวรรณคดีทัก ฉันนึกว่าเธอจะไม่ มาเสียแล้ว ฉันแค่แวะมาเท่านั้นชาลีตอบอย่าง อย่างไว้ ท่าฉัน วันนี้เธอ มีอะไรจะมา อวดอีกล่ะ เด็กชายผม เด็กชายผมแก่ ยิ้มเอียงศีรษะไปมาร่าเริง วันหนึ่งหนูน้อย ขันทอง นพกุฎ นึกว่าพวก สาไม่ จะพากัน มาเล่น ขันทองเคยได้ยินว่า พวกเด็กๆหรือผู้ใหญ่ ก็ตาม ไม่มีใครเห็น พลายไม่ ไม่ได้เลย แต่ขันทอง เห็นว่าถ้า ตนเป็นเด็กดี มีวัฒนธรรมตามแม่สอน คงเห็นพลาย ไม่ คงเห็น พลายไม่ได้ สักครู่หนึ่งแม่สอนขันทองอยู่เสมอ ให้เหมือนคนอารีต่อ เพื่อนรู้จัก เกรงใจผู้อื่นเช่น หยิบ หวยสิ่งของคนอื่นๆ ก่อนที่เจ้าของอนุญาตประ กฎ ประพฤติ ตัวเป็นคนสุภาพ อย่า อยากได้อะไรเมื่อเขา ให้ก็ไม่โลภมาก ขันทองทำตามแม่สอนจน ชินเป็น นิสัย เป็นที่รักสุดสวาทของแม่ นางพลายน้ำชอบใจ ความอารี และความสุจริตของขันทอง คนั้น ขันทองรู้สึกเหมือนที่ มีมือน้อยๆ เอาอะไรมาป้าย ที่ตาเย็นๆ แล้วก็แล เห็นตัวนางพลายน้ำ พลายน้ำ สูงสักห้า สิบเซน ขนาดเท่าตุ๊กตา ยื่นมือ แฉงอยู่ตรงหน้า อยู่ตรงหน้า รูปร่างสวย หน้าตาหมด หมดจด แต่งตัวเหมือนกับขันทองทุกอย่าง ขันทองปราศรัยว่า สวัสดี แล้วพูดต่อไปว่า ฉันเห็นจะเป็นคน ฉันเห็นจะ เป็นคนดีนะ จึงแลเห็น ท่านได้แม่ แม่ฉันอ่านหนังสือสือพบ เรื่องพราย ไม้ เล่าให้ฉันฟัง ฉันก็นึก อยากเห็นตัว เหลือเกิน เขาว่าต้องเป็นคนดี จึงจะเห็นพรายไม่ได้ พรายไม้ ได้ นี่ฉันเป็นคน ท่านแล้ว นี่ฉันเห็นท่านแล้ว ฉันก็เป็นคนดีนะ นางพรายน้ำบอก หนูเป็นคนดีทีเดียวนะ มีน้ำใจอารีมาก และสุจริต ด้วย ฉันชอบ <coughs> ความอารี และ ความอารีและความสุจริตของหนูจึงทำให้หนูเห็นตัว ฉัน ฉันไม่ใช่พรายไม้ พราย ไม้เขาเป็นผู้ชาย ฉันเป็นพรายน้ำ เมื่อหนูเห็น ฉันได้เป็น ก็เห็น ก็แล เห็นหมดแล้ว เหลือแต่ฉันเก็บ กระเช้าอยู่ ขันทอง ว่ากระ ขันทองว่า กระเช้านี้น่า รัก จริงๆท่าน ทำอย่างไร พรายน้ำบอก บอกว่าฉันไม่ได้ทำดอกมันดอก มันเป็นผลออกจากการไม้เฒ่าชนิดหนึ่ง ผล ผลนั้นเหมือน เหมือนแก่ตอบยกเยกเยกเยกหิน มาสิแล้วก็ผลก็แตกกระจายออกเป็นสาแรกหิ้วเหลี่ยมเร่านั้น ขันทองว่าขันทองดูรูปเป็นกระเช้าทีเดียว นางพลายน้ำเล่าว่า พลายน้ำเล่าว่าไปว่า เดินก็เป็นกระเช้ามามีเรื่องว่าเหมือนเมื่อก่อน นานมาแล้ว นางสีดาถูกทศทันอุ้มอุ้มอุ้มเอาตัวหอบไปไปกระเช้าของนางสีดา หลุดลงมากลางป่า กระเช้านั้นเป็นของวิเศษเทวดาเจ้าป่าเสียดายว่าจะหายไปจึงช่วยให้ออกระออกอากงอกเป็นเถ้าแล้วก็มีผลสืบตลอดมาจนถึงปัจจุบันนี้ เป็นที่ระลึกถึงนางสีดา ขันทองว่าของฉันไม่เล่นบ้างไรไหม นางพลายน้ำว่าได้สิที่รักเชิญหยิบไปตามความพอใจ แน่นอนฉันจะมาพาเธอไปท่องโลกวรรณคดีกันอีกคราวหน้าเธอจะชวนเพื่อนมาด้วยก็ได้นะ ฉันยินดีเสมอ พูดจบเด็กชายผมแกะก็ขึ้นขี่ม้าก้านกล้วยก่อนจะออกปากลาเขาไป ลืมหันมาโบกมือให้ชาลีอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณครับครู